สวัสดีครับผมตุลนะครับช่อง Tarot with Tul นะครับผมวันนี้ก็จะมาทำงานนายดวงความรักนะครับประจำเดือนมิถุนายน 2568 นะครับผมโดยวันนี้นะครับจะเป็นการทำนายดวงให้กับคนที่เกิดในวันศุกร์นะครับสวัสดีชาววันศุกร์ทุกท่านด้วยนะครับผมแล้วก็สำหรับในคลิปนี้นะครับถ้าใครที่ยังไม่ได้ดูคลิปเก่าๆของผมนะครับผมได้รวบรวมคลิปเก่าๆเอาไว้ในช่อง playlist นะครับผมไม่ว่าจะเป็นการทำนายดวงตามราศีประจำเดือนพฤษภาคมมิถุนายนนะครับการทำนายดวงความรักประจำเดือนพฤษภาคมนะครับแล้วก็ยังมีการทำนายดวงครึ่งปีหลังด้วยนะครับผมใครที่ยังไม่ได้ดูคลิปไหนนะครับสามารถกดเข้าไปได้เลยในช่อง playlist นะครับผมแล้วก็ท่านใดนะครับที่อยากจะดูดวงส่วนตัวกับผมนะครับก็สามารถแอดไลน์มาได้เลยนะครับผมแล้วก็สามารถแอดมาทางช่องทาง Facebook ส่วนตัวของผมที่จะลงลิงก์เอาไว้ให้ในคำอธิบายใต้คลิปนะครับผมและในช่องดูดวงในช่องทาง Facebook ส่วนตัวของผมเนี่ยจะมีดวงดูดวงฟรีด้วยนะครับผมอาจจะเดือนละครั้งหรือ2ครั้งก็ได้นะครับแล้วก็ในคลิปนี้ถ้าใครที่ยังไม่ได้กดติดตามช่อง Tarot with Tul นะครับฝากด้วยนะครับผมฝากกดติดตามช่อง Tarot with Tul ด้วยนะครับเดี๋ยวจะมีคลิปทำนายดวงแบบนี้นะครับออกมาเป็นประจำทุกเดือนอย่างแน่นอนนะครับและสำหรับในคลิปนี้นะครับผมได้แบ่งการทำนายออกเป็น3ช่วงนะครับช่วงคนมีคู่คนมีคนคุยและคนโสดนะครับใครอยากจะกดเข้าไปดูในช่วงไหนเนี่ยก็กดไปดูได้เลยในช่องคอมเมนต์นะครับผมทำ time stamp เอาไว้ให้แล้วนะครับแต่ถ้าอยากจะดูยาวๆก็ยาวไปได้เลยนะครับเอาเดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยดีกว่านะครับจะได้ไม่เป็นการเสียเวลานะครับผมเอาดวงคนมีคู่ก่อนเลยนะครับที่เกิดในวันศุกร์นะครับว่าดวงของคุณจะเป็นยังไงนะครับขอดวงนะครับของ คนมีคู่นะครับผม ขอดวงคนมีคู่นะครับ ที่เกิดวันศุกร์นะครับผม ขอดวงนะครับคนมีคู่นะครับผม ขอดวงคนมีคู่ ชาววันศุกร์ ด้วยนะครับผม สำหรับดวงคนมีคู่นะครับที่เกิดในวันศุกร์นะครับผม สำหรับชาววันศุกร์คนมีคู่นะเข้าต้นเดือนมานะครับดูท่าทางนะครับผมความรักของคุณนะครับค่อนข้างที่จะอยู่ในเกณฑ์ที่ดีมากๆนะครับผมค่อนข้างจะมีความรุ่งเรืองมองเห็นอนาคตร่วมกันเลยนะครับค่อนข้างจะมีความสุขกับความรักมากๆเปิดเดือนมานะสำหรับชาววันศุกร์นะครับผม ถ้ามีปัญหาอะไรที่ ยัง เคลียร์ใจกันไม่ได้จะได้เคลียร์กันในต้นเดือนนี้เลยนะครับผมแล้วคุณก็จะมองเห็นความหวังในความรักนะครับพูดง่ายๆเลยทะเลาะอะไรกันยังไงก็จะกลับมาคืนดีกันได้อยู่นะครับในช่วงต้นเดือนนะต้นเดือนมิถุนายนนะครับผมแล้วก็นี่จะเป็นไพ่แห่งการเริ่มต้นนะครับเริ่มต้นแล้วก็รู้สึกดีนะครับผมกับคู่รักนะครับผมเพราะว่ามองเห็นไพ่แห่งความหวังขึ้นมาด้วยนะครับผมค่อนข้างที่จะมองอะไรเนี่ยโอ้โหสดใสไปหมดนะครับทะเลาะอะไรกันงองแงงงองแงงเดี๋ยวจะกลับมาคืนดีกันแล้วก็จะมองเห็นอนาคตไปร่วมกันเห็นความหวังของความรักนะครับ ถึงแม้แล้วก็พอเข้าสู่ในช่วงกลางเดือนนะมีเรื่องอะไรบางอย่างปั่นป่วนเหมือนกันคู่รักของคุณเนี่ยจะเป็นลักษณะที่ปั่นป่วนป่วนนะครับไม่ได้แบบว่าราบเรียบสักเท่าไหร่นะครับรักกันไหมรักกันมากนะครับค่อนข้างจะรักค่อนข้างจะหวานค่อนข้างจะโรแมนติกเลยนะครับสำหรับคุณและคนรักของคุณนะครับสำหรับชาววันศุกร์นะครับแต่มันยังมีเรื่องอะไรบางอย่างติดค้างอยู่ในใจเหมือนกันนะครับถึงแม้จะรักกันแค่ไหนถึงมันถึงได้ต้องมีเรื่องแบบว่างองแงงงองแงงอะไรกันตลอดนะครับผมเพราะว่ามันมีเรื่องติดค้างนี่แหละครับผมไอ้เรื่องติดค้างเนี่ยจะมีปัญหาเลยนะครับผมในช่วงปลายเดือนเลยนะครับผม มีฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งนะครับผมที่ทำตัวเป็นเด็กดื้อนะครับผมแล้วก็มีฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งเนี่ยที่มีอะไรที่มีนัยยะแอบแฝงพูดอย่างนี้ดีกว่านะครับมีภาระซ่อนเร้นที่อยู่ในใจนะครับผม ไม่ว่าจะเป็นเรื่องอะไรบางอย่างที่เขาไปเสพติดหมกมุ่นก็ตามอันนี้พูดได้ง่ายเลยคิดไปถึงศีลห้านะครับผมแล้วอะไรที่มันตรงกันข้ามกับศีลห้าคืออันนั้นเลยนะครับผมไม่ว่าจะเป็นชอบทำลายนะครับชอบทำลายนะชอบแบบว่าใช้อารมณ์แบบรุนแรงนะครับมีอะไรก็เพี้ยงปาเข้าของอย่างนี้นะครับไม่ดีนะครับผมไม่ว่าจะเป็นฝั่งคุณฝั่งเขานะครับแล้วก็ความเป็นกบฏความเป็นเด็กดื้อที่อยู่ในใจนะครับข้อ2ก็คืออย่าบางทีอาจจะเป็นคู่รักนะครับไม่ว่าจะเป็นฝั่งเขาหรือฝั่งคุณก็ตามคิดไม่ซื่อหรือว่าอาจจะประสงค์ในเรื่องของเกี่ยวกับเรื่องของการเงินก็เป็นไปได้เหมือนกันนะครับเพราะอันนี้ไม่ดีแน่นอนนะครับการเงินเนี่ยอาจจะไปประสงค์ทรัพย์นะครับละโมบมากเกินไปหรือว่าคิดอะไรแต่เรื่องเงินเอาเรื่องเงินเป็นที่ตั้งอันนี้ไม่ดีอย่างแน่นอนนะครับหรือไปเรื่องกามอารมณ์อันนี้ชัดเจนเลยนะครับถ้าไปหมกมุ่นเรื่องกามอารมณ์เนี่ยคือหนักเลยนะครับผมก็คือนอกจงนอกใจนะครับหรือแม้กระทั่งโกหกเป็นนิสัยเห็นไหมศีลห้าหมดเลยนะครับหรือติดเสพติดของมึนเมาก็เช่นกันนะครับเพราะฉะนั้นจะมีพลังงานด้านนี้นะเข้ามาพลังงานด้านขั้วตรงข้ามกับศีลห้าพูดได้ง่ายนะครับพลังงานในด้านของความ dark นะครับผมความ dark เข้ามานะครับแล้วก็จะทำให้มีปัญหานะไม่ว่าฝั่งคุณฝั่งเขาถ้าเป็นฝั่งคุณเนี่ยต้องลดเลยนะครับผมอย่านะครับอย่าไปเสพติดหมกมุ่นกับเรื่องที่ไม่เป็นประโยชน์และเป็นโทษกับตัวเองนะครับเพราะว่ามันจะทำให้ความรักของคุณเนี่ยโดนบั่นทอนลงไปเรื่อยๆนะครับผมไม่ว่าจะไปเสพติดกับเรื่องใดๆก็ตามไม่ดีเลยนะครับมันมีแต่มันจะทำให้กัดกินคุณและคนรักนะครับผมอย่างไรก็ตามนะครับผม มันมีภาพถึงแม้จะดื้อนะถึงแม้จะมีภาวะของความดื้อถึงแม้จะมีภาวะของการที่ไปแบบ ทำอะไรไม่ดีกับคนรักนะครับแต่มันยังมีความยืนหยัดเนี่ยมี2ใบนี้นะครับความรู้สึกอยากที่จะเอาชนะ เอาชนะนี่ไม่ใช่เอาชนะคนรักนะครับเอาชนะสิ่งที่มันไม่ดีนะครับไม่ว่าจะเป็นจากภายในของคุณหรือว่าจากคนรักนะคุณพร้อมจะเป็นพลังงาน2ด้านนะมีด้านลบนะครับ2ใบนี้นะครับก็คือความดื้อความรั้นนะครับความยึดในสิ่งที่เราไปคิดไม่ดีพูดง่ายๆนะครับไม่ว่าฝั่งคุณหรือฝั่งเขานะแต่ก็มีความพยายามที่อยากจะเปลี่ยนแปลงเช่นกันนะครับไม่ว่าจะเปลี่ยนแปลงจากตัวเองหรือว่าไปคุยกับคนรักไอ้ไม่ได้นะถ้าเป็นอย่างนี้นะครับจบกันแน่นอนนะครับความสัมพันธ์ของเราไม่มีทางไปกันต่อได้แล้วก็มีภาพของการปล่อยวางซะด้วยนะครับมีพลังงานบวกมา2ใบพลังงานลบมา2ใบนะครับพลังงานบวกในการที่จะยืนหยัดลุกขึ้นมาความกล้าหาญที่จะลุกขึ้นมาเปลี่ยนแปลงนะครับเปลี่ยนแปลงอะไรบางอย่างไม่ว่าจะเป็นเปลี่ยนแปลงจากฝั่งคุณหรือกล้าที่จะชนกับเขานะครับแล้วก็มีภาพของการที่ปล่อยวางซะด้วยนะครับผมมีภาพของพลังของ Hermit เนี่ยพลังแห่งความยั่งยืนนะครับคุณจะมองเห็นอนาคตมากกว่าแค่ปัจจุบันนะครับก็คือรู้ว่าถ้ามันเป็นสถานะอย่างนี้นะครับคุณไม่ได้กังวลกับอนาคตอันนี้ต่างกันนะครับการกังวลกับอนาคตเนี่ยทำให้คุณเครียดนะครับแต่ว่าการที่คุณมองเห็นแล้วก็ลุกขึ้นมากล้าที่จะเปลี่ยนแปลงนะครับเปลี่ยนแปลงในสิ่งที่มันแย่อยู่นะครับไม่ว่าจะเป็นการเปลี่ยนแปลงตัวเองหรือว่าไปชนกับคนรักของคุณก็ตามนะครับคุณก็จะทำให้สิ่งเนี้ยมันยั่งยืนแล้วก็มีอนาคตร่วมกันได้ดีมากกว่าเดิมนะครับสำหรับชาววันศุกร์นะครับ แหมก็ถือว่ารักกันดีนะครับดีเลยแหละเพราะว่าคุณใช้ความรักเป็นที่ตั้งนะครับแล้วก็กล้าที่จะลุกขึ้นมาเปลี่ยนแปลงตัวเองหรือว่ากล้าที่จะไปชนกับเขาแต่ถ้าชนแล้วมันไม่ไหวจริงๆอันนี้ก็ต้องอยู่ที่คุณนะครับเพราะว่าสิ่งที่คุณจะสามารถเปลี่ยนแปลงได้อย่างเดียวเลยคือคุณนะบางทีอาจจะชนเสร็จแล้วก็จบแล้วคุณก็ยั่งยืนมีอนาคตของคุณก็เป็นไปได้เช่นเดียวกันนะครับหรือว่าเพราะว่าอะไรที่เราอาจจะไปเปลี่ยนแปลงคนอื่นเนี่ยมันไม่ได้นะครับสิ่งที่จะเปลี่ยนแปลงได้ดีที่สุดคือตัวเราเองนะครับถ้าเราทำอะไรแบบเดิมๆซ้ำๆทุกวันนะครับเราก็ไม่มีทางที่จะเปลี่ยนแปลงตัวเองได้นะครับลุกขึ้นมานะครับลุกขึ้นมาเปลี่ยนแปลงนะครับเปลี่ยนแปลงตัวเองนี่แหละครับก่อนเลยนะครับผมต่อไปนะครับผมมาดูดวงความรักของคนที่มีคนคุยกันบ้างดีกว่านะครับคนมีคู่นี่โอ้โหดูเดือดเหมือนกันนะไม่ใช่เล่นๆมาดูดวงความรักคนมีคู่กันบ้างดีกว่าว่าจะเป็นยังไงสำหรับชาววันศุกร์นะครับขอ คนที่มีคนคุยนะครับสถานะไม่ชัดเจนนะครับ ชาววันศุกร์นะครับ ขอดวงความรักนะครับของ คนที่ มีคนคุยนะครับ ขอดวงความรักคนที่มีคนคุย คนที่สถานะยังไม่ชัดเจนนะครับผม ขอดวงความรักนะครับ สำหรับชาวคนที่มีคนคุยนะครับผมคนที่มีคนคุยนะ ต้นเดือนมานะครับผม มันมีภาวะที่ค่อนข้างจะดีเลยนะครับดีมากๆเลยนะครับต้นเดือนมิถุนายนคือเป็น9เหรียญนะครับผมก็คือคุณจะรู้สึก มีคนที่เข้ามาเติมเต็มนะครับเติมเต็มในชีวิตคุณนะครับแต่เจ้ากรรมนะครับอย่างที่ผมเคยบอกไปในหลายๆคลิปนะครับ9มันไม่ใช่10นะครับผม9ก็คือ9นะครับมันยังขาดอะไรอีกสักนิดนึงนะครับสิ่งที่ขาดนะครับคืออาจจะมีฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งไม่คุณก็เข้าแล้วครับผมอาจจะมีภาวะของการที่จับปลา2มือ3มือ4มือก็เป็นไปได้เหมือนกันนะครับคุณเจอภาวะที่คุณหรือคนคุยถ้าเป็นคุณนี่ต้องปรับด่วนเลยนะครับไม่งั้นมันไม่มีทางเต็ม10แต่ถ้าเป็นเขานี่ต้องดูดีๆเลยนะครับว่าเขาอ่ะมีทางเลือกหรือเปล่าพูดง่ายๆนะครับเขาคุยหลายคนหรือเปล่า เพราะว่านะครับมีพลังงานของ2ไม้เท้า2ไม้เท้านี่จริงๆมองในแง่ดีคือดีนะครับดีคือลักษณะที่ว่า คุยกันได้ทุกเรื่องนะครับสามารถเป็นที่ปรึกษาเป็นผู้นำให้กับชีวิตของเราหรือว่าเราเองอาจจะให้คำปรึกษาเป็นผู้นำชีวิตเขาได้นะครับแต่มันขึ้นมากับ9นี่ก็น่าคิดเหมือนกันนะครับเพราะว่ามันก็มีไพ่ของ ความไพ่พลังงานลบได้เช่นกันก็คือภาวะของการจับปลาสองมือนะครับผมคุยกันเพราะมันเป็นเรื่องความรักนะครับคุยกับคุณแล้วอาจจะคุยกับคนอื่นอยู่ด้วยก็เป็นไปได้หรือแม้กระทั่งตัวคุณเองนะครับผมตัวคุณเองอาจจะมีทางเลือกนะครับผมอาจจะเป็นข้อดีของคุณก็เป็นไปได้นะครับคุณอาจจะมีทางเลือกนะครับมีคนคุยมากกว่า1คนก็เป็นไปได้เช่นเดียวกันนะครับผมแล้วก็เข้าสู่ในช่วงกลางเดือนนะครับกลางเดือนเนี่ย ความรักของคุณกับคนที่สถานะยังไม่ชัดเจน มีภาวะของการดูแลเอาใจใส่นะครับเป็นอย่างดีนะครับเป็น King of Pentacles นะครับ คุณอาจจะไปเจอกับคนคุยที่เขาดูแลในเรื่องของการเงินการทองดูแลจิตใจคุณเป็นอย่างดีก็เป็นไปได้แต่ว่ามันมีภาวะของการที่มีการเป็นจอมบงการมากเกินไปนะไม่ว่าฝั่งคุณหรือฝั่งเขานะอาจจะเป็นฝั่งคุณก็เป็นไปได้หรืออาจจะเป็นฝั่งเขาก็เป็นไปได้คุณอาจจะไปเจอกับคนที่พร้อมจะดูแลแต่ก็มีความเอาแต่ใจมีความเป็นจอมบงการนะครับเป็นความเป็นเด็ดการนะครับผมเป็นQueen of Swords ด้วยนะครับขึ้นมาด้วยนะในช่วงกลางเดือนนะครับผมหรือคุณอาจจะไปเจอ2คนเลยก็เป็นไปได้นะครับผมคนนึงอาจจะเป็นจอมบงการอีกคนนึงอาจจะเป็นสายดูแลสายปกป้องก็เป็นไปได้คนคุยคนสถานะไม่ชัดเจนนะจะมีพลังงานด้านนี้เข้ามาสู่คุณนะพลังงานต้นเดือนเนี่ยค่อนข้างจะโอเคเลยนะแต่มันติดติดอยู่นิดนึงนะครับส่วนกลางเดือนเนี่ยมันจะมีภาวะของการที่แข็งแข็งดูแลแข็งแข็งดูแลสลับกันไปสลับกันมาอย่างนี้นะครับในช่วงกลางเดือนนะครับผมและก็นะครับผมในช่วงปลายเดือนนะครับโอ้โหภาพของคุณนี่ชัดเจนมากเลยนะว่า คุณเองนะครับอาจจะมี2ทางเลือกนะไม่ว่าจะเลือกคนใดคนหนึ่งหรือแม้กระทั่งเลือกตัดสินใจนะครับว่าจะเอายังไงนะครับกับคนคนนี้เพราะว่ามีไพ่นะครับเนื้อคู่ คนคุยคนนี้นะครับหรือว่าคุยคนไหนก็ตามนะครับมีเกณฑ์เหมือนกันนะครับที่หนึ่งในคนคุยของคุณหรือว่าแม้กระทั่งคนที่คุณกำลังโฟกัสอยู่เนี่ยเป็นอาจจะเป็นเนื้อคู่ของคุณก็เป็นไปได้นะครับหนึ่งในเนื้อคู่ของคุณ ทัศนคติของหมอตุลนะครับเกี่ยวกับเนื้อคู่นะครับเนื้อคู่ของคนเรานะครับไม่น่าจะมีแค่คนเดียวนะครับน่าจะมีได้หลายคนนะครับเพราะว่า ถ้าคิดในเรื่องของวิทยาศาสตร์นะครับเพราะว่าหมอตุลจบวิทยาศาสตร์มานะครับไม่ได้คือเรียนวิทยาศาสตร์มานะครับเรียนวิทยาศาสตร์มาทีนี้ หมอตุลเนี่ยก็คิดว่าถ้าเราข้ามภพชาติมาหลายภพชาตินะครับผมถ้าเราข้ามภพชาติมาหลายภพชาติเป็นไปได้ยากมากนะครับสมมติว่าเรามีสักหมื่นภพชาตินะครับแล้วจะมีเนื้อคู่แค่คนเดียวหรือคนที่ทำกรรมร่วมกันมานะครับสมมติว่าอดีตชาติมีจริงนะเราตั้งสมมติฐานว่าอดีตชาติมีจริงนะครับคุยเล่นๆนะนอกเรื่องนิดนึงนะครับอ่ะแล้วเราข้ามภพชาติมานึกออกไหมครับเราทำเวรทำกรรมทำบุญทำบารมีกับใครมาตั้งกี่ภพชาติจะมีเนื้อคู่แค่คนเดียวโอ้โหยากมากๆเลยนะครับ เลยคิดไว้ก่อนว่าเนื้อคู่ของคนเราน่าจะมีหลายคนนะครับเพราะฉะนั้นนี่อาจจะเป็นหนึ่งในเนื้อคู่ของคุณเลยนะครับสำหรับชาวคนที่เกิดในวันศุกร์นะครับอย่างไรก็ตามอยู่ที่การกลับมาเรื่องนะครับอยู่ที่การตัดสินใจของคุณนะครับมีเกณฑ์เหมือนกันนะที่คบเขาคนนี้ที่คุณกำลังคิดถึงอยู่หรือว่าหนึ่งในคนที่คุณกำลังคุยหรือว่าอะไรต่างๆนานาก็ตามนะครับมีเกณฑ์นะครับที่เขาอาจจะมาเป็นเนื้อคู่ของคุณก็เป็นไปได้และก็มีเกณฑ์นะครับที่อาจจะมีเรื่องที่ไม่โอเคกันหรือว่าฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งนะครับเพราะว่ามันมีไพ่ของความปั่นป่วนพลังงานของความปั่นป่วนแต่ว่าพลังงานของเนื้อคู่เนี่ยมันแรงนะครับในเรื่องของความรักนะบอกไว้ก่อนนะครับถึงแม้ว่าไพ่ใบไหนเนี่ยสมมติว่าเปิดมา3ใบและนั่นหมดโอ้โหแต่เนื้อคู่ทำลายล้างเลยนะครับเพราะฉะนั้นสิ่งที่จะต้องปรับนะครับสำหรับชาวคนที่เกิดในวันศุกร์นะครับก็คือในเรื่องของความรั้นนะโอ้โหจะมีฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งเนี่ยเป็นเด็กดื้อมากจนเกินไปหน่อยและอาจจะทำให้ความสัมพันธ์ของคุณเนี่ยมันสะดุดลงก็เป็นไปได้แต่ไม่ถึงขั้นรุนแรงนะไม่ถึงขั้นเลิกคุยกันไม่เอาแล้วพอแล้วไม่ขนาดนั้นนะครับแต่มันยังมีความปั่นป่วนนะพลังงานแห่งความปั่นป่วนพลังงานแห่งความขัดแย้งที่ไม่เข้าใจกันพลังงานของเด็กดื้อแล้วก็พลังงานของทางเลือกนะครับไม่ว่าจะเป็นคุณเลือกหรือเขาเลือกก็ตามนะครับสำหรับชาวคนที่เกิดในวันศุกร์เพราะฉะนั้นต้องถ้าเป็นฝั่งคุณที่ทำตัวเป็นเด็กดื้อก็ต้องปรับตัวนะครับถ้าเป็นฝั่งเขาที่เป็นเด็กดื้ออันนี้ก็ต้องอยู่ที่คุณเช่นเดียวกันนะเพราะว่าคนคนนี้เป็นมีเกณฑ์สูงเหมือนกันนะครับที่จะเป็นหนึ่งในเนื้อคู่นะครับผมที่คุณตามหามานานก็เป็นไปได้แต่สุดท้ายแล้วอยู่ที่การตัดสินใจของคุณและเขาเช่นเดียวกันนะครับสำหรับชาววันศุกร์สำหรับเดือนมิถุนายนนี้นะครับ เอาก็ ดูเดือดทั้งคนมีคู่ทั้งคนมีคนคุยเลยนะครับสำหรับชาววันศุกร์โอ้โหความรักนี่หวือหวามากนะครับดวงความรักค่อนข้างจะหวือหวามากมาดูคนโสดกันบ้างดีกว่านะครับว่าจะเป็นยังไงนะครับใน เดือนมิถุนายนนี้นะครับโอ้โหดูไปก็สนุกไปนะครับสำหรับหมอตุลนะครับต่อไปนะครับมาดูดวงความรักของชาวโสดกันบ้างดีกว่านะครับว่าดวงความรักของคุณในเดือนมิถุนายนนี้จะเป็นยังไงนะครับเดี๋ยวดูดวงความรักคนโสดนะครับ ขอดวงความรักคนโสดนะครับชาววันศุกร์นะครับว่าเป็นยังไงบ้าง ในเดือน มิถุนายน นี้นะครับขอดวงความรักคนโสดนะครับ ความรักคนโสดเป็นยังไง นะครับ โอ้โหดวงความรักคนโสดนะเปิดเดือนมาเนี่ยคุณมีความรู้สึกแบบว่ากระตือรือร้นนะเอาจริงๆแล้วอ่ะคุณรู้สึกว่ามีความเห็นว่าความรักเนี่ยมันเปิดอ่ะคุณไม่ได้เปิดไม่ได้ปิดนะครับด้านหนึ่งเนี่ยคุณรู้สึกปิดเหมือนกันนะครับแต่บางวันคุณก็เปิดนะครับบางวันคุณอยากจะมีความรักนะครับและเป็นไปได้สูงเหมือนกันนะที่คนโสดคุณอาจจะได้เจอกับคนรักที่อยู่ในแดนไกลก็เป็นไปได้นะครับเพราะมีภาพของการที่จำเป็นจะต้องเดินทางเข้ามาหากันเหมือนกันนะครับแล้วคุณก็มีความรู้สึกแบบว่า ยังเจ็บๆอยู่กับความหลังครั้งเก่าๆนะครับหรือว่าอาจจะคุณอาจจะไปเจอความสัมพันธ์ที่ดูแล้วมันมีอะไรซับซ้อนซ่อนเงื่อนก็เป็นไปได้นะเพราะว่ามีไพ่สามดาบปักหัวใจเนี่ยอาจจะเป็นรักสามเศร้าอาจจะเป็นรักสามเศร้าสี่เศร้าห้าเศร้าก็เป็นไปได้เช่นกันแต่จะมีอะไรบางอย่างที่คุณรู้สึกไม่โอเคนะครับไม่โอเคกับความรักเลยนะครับคุณก็เลยไม่ค่อยจะเปิดใจสักเท่าไหร่นะครับถึงแม้บางวันนะคุณจะมีความรู้สึกอยากจะเปิดนะไม่ใช่ไม่อยากเปิดนะเพราะว่ามี Knight of Wands นะแต่คุณเห็นสัญญาณอะไรบางอย่างกับคนที่กำลังเข้ามาในชีวิตคุณก็เลยปิดอยู่นะครับจะเป็นช่วงที่ชาวโสดรับพลังงานมา2อย่างนะครับพลังงานแห่งความกระตือรือร้นนะครับพลังงานแห่งความอยากที่จะมีบางคนนะครับแต่อีกปลายใจหนึ่งก็กลัวอาจจะกลัวความหลังครั้งเก่าก็เป็นไปได้นะครับก็เลยยังปิดอยู่ปิดปิดเปิดเปิดเอางี้ดีกว่านะครับสำหรับชาวโสดที่เกิดในวันศุกร์นะครับบางวันก็ปิดบางวันก็เปิดแล้วก็เข้าสู่ในช่วงต้นเดือนโอ้โหมาอีกแล้วนะครับโอ้โหเดวิลนี่มาแรงมากนะครับคนมีคู่ก็มาคนโสดก็มานะครับต้องระวังเลยนะครับ ถ้ามีใครเข้ามานะที่คุณรู้สึกแบบแปลกๆกันละครับผมถ้ามีใครเข้ามาหาคุณนะครับในช่วงต้นเดือนแล้วคุณยังไม่ได้เปิดใจกับเขานะคนคนนี้คุณต้องระวังหน่อยนะครับมันมีอะไรบางอย่างนะครับผมที่ไม่ชอบมาพากลเช่นเดียวกันคุณคิดถูกแล้วนะครับเขามีอะไรบางอย่างที่เขา ยังไม่เปิดเผยอย่างที่บอกในคนมีคู่นะครับผมว่าไพ่ใบนี้คือไพ่แห่งการเสพติดหมกมุ่นนะครับไม่ว่าเรื่องใดเรื่องหนึ่งสาย dark นั่นเองนะครับอาจจะเป็น playboy playgirl อาจจะเป็นคนอารมณ์รุนแรงอาจจะเป็นคนที่มาหวังผลประโยชน์กับคุณอาจจะเป็นคนที่ ชอบโกหกเป็นนิสัยอาจจะเป็นคนที่เสพติดสุรายาเมาทุกอย่างเป็นไปได้หมดนะครับเข้ามาในชีวิตคุณนะครับหรือแม้กระทั่งถ้าเป็นฝั่งคุณเองนะคุณจะต้องปรับเรื่องตรงนี้ก่อนนะครับเพราะว่าคนโสดไม่ได้ว่าจะมองแต่ฝั่งเขานะครับถ้าคุณปรับตรงนี้ได้นะครับผมคุณถึงจะมีโอกาสนะครับที่จะยืนยันในเรื่องของความรักครั้งนี้ได้ก็เป็นไปได้เช่นเดียวกันนะไม่ใช่ในแง่ร้ายอย่างเดียวนะครับในแง่ดีก็คืออาจจะมีคนที่เข้ามานะครับแล้วก็รู้สึกแบบโอ้โห โดนใจคุณนะครับแต่ว่ามันมีเรื่องนี้แหละครับผมไม่ว่าจะเป็นฝั่งคุณกับฝั่งหรือฝั่งเขานะครับต้องเปิดตัวเองก่อนนะครับต้องจริงใจก่อนนะครับถ้าจริงใจได้เนี่ยก็มีโอกาสเหมือนกันนะครับที่คุณและเขาเนี่ยจะยืนหยัดในความสัมพันธ์ขึ้นมาได้มีพลังงานแห่งความกล้าหาญนะครับกล้าที่จะลุกขึ้นมาเปลี่ยนแปลงนะครับผมเปลี่ยนแปลงเขาเปลี่ยนแปลงเราอะไรก็แล้วแต่นะครับผมให้คุณนี่วนๆมาเป็นใบเดิมๆตลอดเลยนะครับผมสำหรับชาวคนที่เกิดในวันศุกร์นะครับผมเพราะว่านะครับผมในช่วงปลายเดือนนะปัญหาในเรื่องของความสัมพันธ์ของคุณนะครับ มันก็ยังหนักหน่วงเหมือนกันนะครับไม่ฝั่งใดฝั่งหนึ่งก็จับผิดนะ ถ้ามีนะถ้าไม่มีก็คือคุณนะเป็นคนที่ปิดตัวเองเหมือนกันนะครับปิดไปทั้งเดือนเลยนะครับคนโสดนะ ให้ระวังหน่อยถ้ามีใครเข้ามานะเพราะพลังงานของคุณเนี่ยไม่ค่อยจะสู้ดีเลยนะครับค่อนข้างที่จะติดลบเลยล่ะครับผมมาพูดง่ายๆเลยนะครับใครเข้ามาเนี่ยคุณก็จะค่อนข้างหวาดระแวงแต่ก็ดีแล้วนะครับเพราะว่าคนที่เข้ามาพลังงานหาคุณเนี่ยมีทั้งตัว Devil มีทั้ง High Priestess ขึ้นมามีนัยยะแอบแฝงหรือว่ามีภาวะปิดบังซ่อนเร้นอย่างแน่นอนนะครับผมไม่ว่าจะปิดบังในเรื่องใดๆก็ตามนะครับเขายังไม่ได้เปิดใจกับคุณนะครับหรืออาจจะมีคนคุยนะครับพลังงานเหมือนเดิมอีกแล้วเห็นไหมครับเมื่อกี้มีคนคุยนะครับก็มี2ไม้เท้าขึ้นมานะครับอันนี้ขึ้นมาแล้วขึ้นมากับไพ่ไม่ดีเนี่ยเป็นไปได้เหมือนกันที่เขาอาจจะคุยหลายคนจับตาหลายมือหรือฝั่งคุณเองก็ตามนะครับถ้ายังมีเรื่องตรงนี้อยู่จะต้อง โยนทิ้งไปบ้างนะครับเพราะว่าไม่อย่างนั้นเนี่ยอาจจะสูญเสียอาจจะไม่เหลือใครสักคนนะพูดง่ายๆเลยนะครับสำหรับคนโสดนะครับผมเพราะฉะนั้นนะครับพลังงานที่คุณควรจะรับมากที่สุดนะครับยังดีนะครับมีอันนี้ขึ้นมาครับคือการปล่อยวางนะครับผมปล่อยวางไม่ว่าปล่อยวางทางใจของคุณหรือว่าปล่อยไปเอาไม่เป็นไรถ้าหากว่ามันวุ่นวายนักก็ตัดไปบ้างอะไรไปบ้างอะไรหลายๆอย่างจะดีขึ้นนะเพราะว่าให้พลังงาน2ไม้เท้าเนี่ยก็เป็นในทางบวกได้เยอะมากกว่าด้วยซ้ำนะครับเพราะว่ามันเป็นไพ่ของการที่พูดคุยปรึกษาคุณจะมีที่ปรึกษาชั้นดีนะครับเกี่ยวกับเรื่องความรักนะครับผมแล้วก็จะทำให้ปัญหาในชีวิตรักของคุณเนี่ยจบสิ้นลงได้แต่ปัญหา แก้ที่คนอื่นยากนะครับต้องแก้ที่เราก่อนนะครับถ้าคุณมีเรื่องอะไรปิดบังซ่อนเร้นก็ค่อยๆเปิดค่อยๆเปิดใจนะครับค่อยๆเปิดใจไปทีละนิดนะครับความรักดีๆถึงจะเข้ามาหาชาววันศุกร์ได้สำหรับคนโสดนะครับผมความรักดีๆรอคุณอยู่แต่คุณจะต้องเคลียร์ในเรื่องที่ปิดบังกันนะครับแล้วก็ค่อยๆคุยนะครับผมกับคนที่เข้ามาดีๆนะครับผมและก็ปล่อยวางไปนะครับอย่ากังวลกับอดีตอย่ากังวลกับอนาคตอย่าไปยึดติดกับอดีตนะครับผมและสิ่งต่างๆให้ดูที่ปัจจุบันเป็นหลักปล่อยวางเป็นหลักไปเลยนะครับปล่อยวางไปเลยทำปัจจุบันให้ดีที่สุดนะครับทำปัจจุบันให้เต็มที่และความรักดีๆจะเข้ามาหาชาววันศุกร์อย่างแน่นอนนะครับโอ้โหเรียกได้ว่า เป็นเดือนที่หวือหวามากๆนะครับผมสำหรับชาววันศุกร์นะทั้งคนมีคู่คนมีคนคุยและคนโสดนะครับผมยังไงก็ขอให้คุณสุขสมหวังกับความรักที่จะเข้ามาในเดือนมิถุนายนนี้ด้วยนะครับสำหรับทั้ง3คนเลยนะครับทั้งคนมีคู่คนมีคนคุยและคนโสดนะครับแล้วก็สำหรับในคลิปนี้นะครับก็จบคำทำนายของช่อง Tarot with Tul เพียงเท่านี้นะครับผมเป็นยังไงบ้างก็คอมเมนต์บอกกล่าวกันได้นะครับแม่นไม่แม่นยังไงก็คอมเมนต์บอกกล่าวกันได้นะครับแล้วก็สำหรับในคลิปนี้ขอบคุณทุกท่านนะครับที่เข้ามารับชมช่อง Tarot with Tul นะครับพบกันใหม่ในคลิปหน้านะครับผมสวัสดีครับ